บรรจงข้ารู้สึกมั่นใจยังไงก็ไม่รู้อะรอบนี้แหละจะต้องโดนแน่ๆ
เสี้ยววินาทีที่มั่นใจว่าศูนย์ตรงกับเป้าแล้ว ตอนนั้นแหละ ยิง เก่งขึ้นเยอะเลยวรเดช ฝึกอีกนิดนะ
โอ้ยไม่เอาแล้วอะอย่างเงี้ยต่อยข้าจะฝึกอีกกี่ชาติอะก็ยิงไม่ได้หรอกข้าว่าข้าไปฝึกหน่วยอื่นดีกว่า
ใจเย็นๆสิ ยังพอมีเวลาอยู่ กว่ากองทัพสมเด็จจะยกมาเราก็ค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆข้าจะจับมือสอนท่านจนกว่าท่านจะยิงแม่น
อืม งั้นก็ได้ถ้าคนสอนไม่ท้อเนี่ยคนเรียนก็ไม่ทิ้งลองอีกสักตั้งนะ
มา อย่าลืมที่ข้าเคยสอน หลังตรง อาขา ตั้งใจ มีสติ แน่วแน่ ยิง
เลิกซ้อมได้แล้ว
นี่ ทำอะไรอะโกศลถ้าเกิดว่าข้าเกิดตกใจแล้วหันปืนไปทางนี้แล้วยิงท่านตายตรงนี้จะทำยังไง
ต่อให้เจ้ายิงอีกสักร้อยนัด ข้าพนันเลยไม่มีทางโดนข้า เพราะถ้ามีครูฝึกเป็นไอ้บรรจง ฝึกอีกกี่ปีก็ไม่แม่น
ท่านดูถูกข้าข้าไม่ว่า แต่อย่ามาดูถูกวรเดชลูกศิษย์ของข้า วรเดช อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเสียงแมวเลย ฟังข้าคนเดียวก็พอ เชื่อข้า วันหนึ่งท่านจะต้องยิงเข้าเป้า มามาฝึกกันต่อ
บรรจงข้าว่า วันนี้เราพักกันก่อนดีกว่าเนาะไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาฝึกกันใหม่
เอ่อ
ไปกลับเรือน ได้เวลามื้อเย็นแล้ว บรรจง ข้าขอโทษด้วย ที่เตรียมสำรับไว้แค่สองที่ ไม่มีเผื่อเจ้า
แม้ว่ายามใดเราสองต้องลาลับไกล เชื่อว่าดวงใจผูกพันกันไม่เสื่อมคลาย จะเป็นเธอผู้เดียวที่ได้กุมหัวใจ ต่อให้โลกสลายไป
โชคชะตาพาเราให้มา